สุดท้ายแล้วครับก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูเทปนี้จนจบนะอาจจะยังไม่เปิดใจในการรับธุรกิจเครือข่าย อาจจะฟังไว้ชั่งใจอยู่หรือยังไม่ตัดสินใจเลย จะพูดให้เขาเหล่านั้นมั่นใจในธุรกิจเครือข่ายว่าเขาจะไม่โดนหลอกและเขาสามารถที่จะมีรายได้เสริมจากธุรกิจเครือข่ายอย่างไรได้บ้างครับ
ผมเห็นคนหลายคนหลากหลายอาชีพที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายเขาเริ่มต้นจากการที่ไม่ชอบ
อืม
แต่เขาไปชอบที่ผลลัพธ์วันนี้ตัวเราอาจจะทำธุรกิจส่วนตัว เราอาจจะทำธุรงานประจำหรือทำอาชีพต่างๆนานาเราอาจจะไม่ชอบอาชีพนั้นแต่เราชอบผลลัพธ์เพราะเราได้รับเงินเดือนเราได้รับกำไรเราได้รับค่าคอมมิชชั่นต่างๆนานาเหมือนกันครับธุรกิจเครือข่ายมันก็เป็นแค่ธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่มันมีผลลัพธ์นะและมันมีความสำเร็จชัดเจนที่ให้เห็นมันมีบริษัทที่ดี แล้วมันก็มีบริษัทที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาลองแค่ศึกษาเพื่อดูว่าผลลัพธ์ที่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เขาให้เนี่ย ตอบโจทย์ชีวิตเราไหมถ้าผลลัพธ์ใช่ก็เข้ามาศึกษายังไม่ต้องลองก็ได้แค่นั้นเองครับ
ครับผมสุดท้ายก็เปิดใจลองศึกษากับมันแล้วคุณก็เลือกเอาเองว่าธุรกิจไหนเหมาะกับคุณบริษัทไหนเหมาะกับคุณบริษัทไหนตรงจริตกับคุณบริษัทไหนจริงใจกับคุณแค่ไหนแค่เปิดใจลองลองรับมันสักนิดหนึ่งนะครับผม
หลายคนอาจจะกังวลใจ หลายคนอาจจะไม่สบายใจว่าทำไมพวกเราถึงมาทำธุรกิจเครือข่ายทำไมธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ทำไมถึงธุรกิจ Network Marketing พวกเราไม่ได้ทำแค่นี้ เราทำ InDeem เพราะเราเชื่อว่าเราจะไปไกลกว่านี้ เราจะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนไทย เราจะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนที่ต้องการที่จะมีรายได้เสริม รายได้พิเศษ และคนที่ต้องการที่จะเปิดโอกาสให้กับชีวิตครับ นี่คือสิ่งที่พวกเราจะทำกับ InDeem ครับ
เพราะเราเชื่อว่าทุกอาชีพล้วนมีคุณค่าในตัวเอง จงภูมิใจในทุกหยาดเหงื่อ ที่ทำเพื่อคนข้างหลัง จงภูมิใจหากธุรกิจนั้นสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวได้ เราหวังว่าอายุน้อยร้อยล้าน อี พี พิเศษนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อธุรกิจเครือข่าย ด้วยใจที่เปิดกว้างมากขึ้น เพราะโอกาสมีอยู่ทุกที่ ขอเพียงคุณมองเห็นและรู้จักที่จะไขว่คว้ามัน อายุน้อยร้อยล้าน The Special ความฝันไม่สามารถเป็นจริงได้ด้วยเวทมนต์ต้องเสียเหงื่อมุ่งมั่นและทำงานอย่างหนักต่างหาก โคลิน พาวเวล